อยากแจ้งเชียร์เก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะนี่นะแกก็ลงแล้วเออคือ ยังไงอ่ะ ฝนมาแล้ว ตอนนี้ฝนมาแล้ว แล้วก็นี่มันแคบอันนี้เราวิ่งสองสองเที่ยวเหมือนกันนะสองสองรอบสองรอบ ลงชานสองรอบแต่ว่าเออคือ ขวางไม่ได้นะคะต้องลงซ้ำรอยเดิมสองรอบ ไม่เป็นไร บอกเขาละ เพราะมันแคบแรงนะแกบอกมันลำบาก พื้นที่มันแคบแล้วก็ตอนนี้สิบเอ็ดโมง คุณฝนก็ใจร้ายจังเลยแต่ว่าพูดยากตั้งแต่เช้าแล้วมันอบอ้าวแล้วก็มีแดดอยู่นะฟ้าสว่างแต่ว่าไม่มีลมเลยร้อนอบอ้าว ตากล้องก็ตากล้องใส่เสื้อแบบไม่ให้หนานะ ผ้าแบบเสื้อกีฬาแต่แขนยาวไงแต่มันก็แบบเฮ้ยไม่ร้อนจังอะ อบอ้าวว่าแล้วฝนจะมาตะกี้เขียวเชียว สิบเอ็ดโมงถามน้าแกแล้วว่าเออจะกินข้าวอะไรเดี๋ยวออกไปซื้อมาให้แกบอกว่า ไม่ต้องหรอก เหลือนิดเดียว เพราะฝั่งนี้ก็สองรอบใช่ไหมสักชั่วโมงนึงสักเที่ยง น่าจะตรงนู้นอีกสักครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยแกว่า แก เดี๋ยวแกออกไปกินข้างนอกเองเดี๋ยวเสร็จงานแกออกไปกินเองแกบอกอย่างนี้โอเคก็แล้วแต่นะคะอันนี้ไม่ใช่จะปล่อยให้แกอดนะ เราถามแล้วแต่นะแกบอกไม่เป็นไรแก บอกมันเหลือนิดเดียวทำให้เสร็จๆไปเลยออกไปทีเดียวโอเคแล้วแต่นะ คือเหมือนแกแบบ ฝนมันจะตกแล้วไงมันไม่ใช่มันจะมันตกแล้วตอนเนี้ย แกก็รีบแกจะบอกมันจะต้องให้เสร็จ เพราะถ้าเกิดแก เสร็จตรงนี้แล้วไปพักเที่ยงแล้วตรงนู้นหน่อยนึงถ้าฝนมาเยอะอ่ะมันก็ยังคาราคาซังอยู่ที่อ่ะ มันยังลื่นอ่ะมันมันจะ มัน มันก็จะไม่ได้ลื่นนะบอกแล้วลื่นแล้ว ลื่น ลื่นที่มันแคบด้วยนะคะ เออก็เข้าใจนะแกนั่นแหละแกบอกหมดหมดแต่พักก็ พอดี ฝนตกไม่ต้องทำ และอย่างเราเราไปซื้อมาให้แกระหว่างรอช้าสั่งตอนนี้ใช่ไหม ก็ได้มาแกก็ไม่กินอยู่ดีแกบอกแกทำงานให้มันเสร็จนั่นแหละค่อยกินทีเดียวก็แล้วแต่ มันไม่เยอะด้วย รวมๆไปก็ห้าหกไร่นี่ค่ะแต่ว่าอย่างว่าแหละดินมันชื้นอยู่แล้วมันตามซ้ำสองรอบ มันก็เลย ช้านิดนึงลื่นด้วยดินมันชื้นๆเนี่ย มันกลายเป็นตุปัดตุเป๋ นี่แล้วเนี่ยตกมาแล้วนะเนี่ย โอ้ ล่อเลยเยอะไม่เยอะหรอก อันนี้ เที่ยวหนึ่งได้ไหมไม่ได้ หรือว่าต้องเว้นไว้ไม่น่าจะได้แล้วน่าจะอยู่เที่ยว เพราะว่ามันมันจะใกล้ต้นยางเกินไปมันจะเขาตัดยาง เที่ยวเดียวพอ ยืนดักไว้ก่อนบอกพอแล้ว เที่ยวเดียว เนี่ยฝนมาคุณฝนมาแค่นี้พอนะอย่ามาเยอะกว่านี้ เยอะกว่านี้มัน มันจะ ลำบาก หนูเขาเก็บยางกันแล้ว เก็บยาง ป่านนี้สี่สิบเอ็ดอ๋อแพ็คน้ำยางมา มันเก็บเป็น สี่สิบเอ็ดแล้วยังว่างแต่ว่าเขาทำแผ่นก็ทำในนี้แหละเขาน่าจะกรีดช้า น้าไม่ยอมเว้ย เที่ยวแล้วกันนะ โอ้ยตกใจลากยาง ลากยางขาดทั้งพวก ขี้ตกใจ ถ้าเป็นขวัญอ่อน แต่เจ้าหนูนยางแก่ของเบิกอันนี้เอายางอ่อน ตัดหลายหลายครัวนะคะเพราะว่ายางที่ตั้งสองร้อยไร่นะยางแก่ฝั่งโน้นก็สักห้าสิบไร่ ฝั่งนี้ร้อยห้าสิบไร่ ก็ ห้องแถวอยู่กันมีกี่ห้องได้อะ ฝั่งละห้าสิบห้อง แต่ผู้จัดการนี่อยู่แยกนะคะ แยกออกมาต่างหาก แต่คนตัดยางเขาก็อยู่เป็นห้องแถวกัน เขามีแปลงนี้ค่ะที่ทำยางแผ่นแล้วก็อีกแปลงหนึ่งของใครนะ ส่วนมาก ชาวบ้านเราอ่ะ เขาจะ มีแต่ขายน้ำยางยางแผ่นน่ะน้อยมีเจ้านี้แต่ก็อีกเจ้าหนึ่งจำได้ว่าสองเจ้าทำยางแผ่น อ่ะตุกพักตุกเป๋มาแล้วโอเคค่ะ ให้นะแกไปแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่ T-S เก้าสิบ ขอบคุณที่เพื่อนๆที่กดติดตามนะคะขอบคุณคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ โอ้เป๊ะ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  เอ็นดู